สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่ผึ้งร้อยแปด Life ค่ะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะพาเพื่อนๆมาทอดปลาส้มกันนะคะ นี่เนาะปลาส้มที่แม่ผึ้งทำเนาะ ตัวนี้แม่ผึ้งทอดให้น้องบีมนะคะ น้องบีมอยากกินทอด นะคะ มาทอดปลาส้มไปด้วยกันเลยจ้า วันนี้แม่ผึ้งจะทอดปลาส้มด้วยการชุบไข่นะคะ เพื่อนๆเป็นปลาส้มชุบไข่ทอดนะคะ เพราะว่าปลาส้มของเราจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ไม่ต้องเอาไข่เยอะเนาะแม่ผึ้งเอามาหลายฟองก็จริงแต่ใช้ฟองเดียวนะคะ ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ แล้วก็ตีไข่นะคะ ไม่ต้องผสมอะไรเนาะ ตีไข่ให้เข้ากัน แล้วก็นำปลาส้ม มา ชุบกับไข่ แบบนี้ ชุบให้ทั่วเลย เสร็จแล้วเราก็ จะนำปลาไปทอดกันจ้ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันเนาะ ใส่น้ำมันให้เยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ แม่ผึ้งขอทอดพริกก่อนค่ะ เสร็จแล้วเอาปลาลงทอดเลยจ้ะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ปลาส้มทอดของแม่ผึ้ง แม่ผึ้งก็จะมาโรยด้วยหอมแดงนะคะ ก็พริก พริกทอดเนาะ กินได้หรือเปล่าอันนี้คือไม่รู้นะคะ <laughs> โรยไว้ก่อน <laughs> แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะคะ แต่ว่าไม่บีบมะนาวนะคะเพื่อนๆน้องบีมเขาไม่ให้แม่บีบมะนาวเนาะ แม่ผึ้งก็จะไม่บีบนะคะ แต่หัวหอมนี่อร่อยใส่ได้ เนาะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ ปลาส้มทอดของแม่ผึ้งเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผึ้งร้อยแปด Life ด้วยนะคะ วันนี้แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะปลาส้มของแม่ผึ้ง อืม ไม่เค็มมากนะคะเพื่อนๆ แม่ผึ้งไม่ได้หมักเกลือกับเนื้อปลาก่อนเนาะแม่ผึ้งหมักเกลือกับข้าวเลยเนาะคลุกเกลือกับข้าว แล้วก็เอามาหมักกับปลา ปลาก็ไม่เน่านะคะ เนื้อปลาก็อร่อยนะคะ ไม่เค็มมาก ทอดก็สุกพอดีเลยนะคะเพื่อนๆ เนาะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ นี่นะคะ พริกทอด อืม เผ็ด <laughs>